อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารีวิวความรู้เรื่องแหลกนะครับผมเอ่อแหลกตัวนี้เป็นแหลกของ รถเอาผาดนะครับ โตโยต้าเอาผาดนะครับเอาผาดกับแอตติมาเนี่ย จะมีตัวแหลกเหมือนกันเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ ก่อนซ่อมนะครับเราจะสามารถใช้มือเนี่ยขยับ ขยับตัวนี้ได้เลยนะครับจะมีอาการหลวมมากค่อนข้างเยอะนะครับและมีอาการเสียงดังนะครับผม อันนี้หลังจากซ่อมเรียบร้อยแล้วเราจะไม่สามารถขยับได้นะครับ ต้องใช้เครื่องผ่อนแรงหรือว่ามอเตอร์ผ่อนแรงนั่นเองนะครับผม เมื่อเราหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ก็จะเบานะครับผม เมื่อเวลาเราใส่ในรถแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพวงมาลัยก็จะตีกลับเป็นปกตินะครับเพื่อนๆ แหลกอันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ เจ เทค นะครับเป็นแหลกแท้นะครับยังไม่เคยซ่อมเลยเพิ่งมาซ่อมเป็นครั้งแรกนะครับอันนี้รับประกันได้เลยครับหนึ่งปี อ่ารับประกันได้หนึ่งปีเลย ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนบูทไทแหลกด้านนี้นะครับ แล้วก็ ลูกปืนนะมีอาการเสียงดังนะครับเพื่อนๆแล้วก็สะดุด ลูกปืนก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมฟัน เชื่อมฟัน แล้วก็กัดทำพิกัดให้มีระยะเท่าเดิมนะครับระยะพิษเหมือนเดิมนะครับเมื่อเราประกอบใส่แล้วนะครับก็จะได้มาตรฐานเดิมกลับมานะครับผม จะไม่หลวมคอนสามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับผม อันนี้แกนแหลกเชื่อมด้วยลวดพิเศษนะครับของประเทศเยอรมนีนะครับจึงมีความทนทานนะครับเพื่อนๆเมื่อซ่อมแล้วจะสามารถวิ่งได้หลักหมื่นถึงแสนโลนะครับแล้วแต่การใช้งานนะครับเพื่อนๆ อันนี้เรามาว่ากันเรื่องแหลกนะครับปกติแหลกนะครับก็เหมือนอะไหล่ทั่วไปนะครับแหลกมีราคาค่อนข้างแพง อย่างตัวนี้สองหมื่นกว่าบาทนะครับเพื่อนๆ ปกตินะครับผู้ใช้รถจะไม่ค่อยรู้นะครับผม เมื่อเราใช้แหลกประมาณ แปดหมื่น ถึงแสนโลนะครับ เราสามารถ ตรวจสอบเช็คแหลกได้นะครับ เมื่อรถวิ่ง แปดหมื่น ถึงแสนโลแล้วเนี่ยจระบีด้านในเนี่ยก็จะเริ่มแห้งนะครับเพื่อนๆ พอเริ่มแห้งแล้วเนี่ย ตัวปรับแกน ก็คืออยู่ด้านนี้นะครับ อ่าก็จะมีอาการหลวมนะครับ ถ้าเรามาเช็คก่อนที่มันจะหลวม หรือว่ามา ใส่จระบีปรับตั้งใหม่ ก็จะสามารถใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ อันนี้ถ้าเป็นแหลกอย่างเช่นรถ Porsche Porsche บี เอ็ม Benz นะครับ ก็จะมีตัวปรับทางด้านนี้มานะครับเพื่อนๆ อ่า เมื่อเราเข้าศูนย์แล้วนะครับ ช่างก็จะทำการเช็คตัวแหลก ปรับตั้งใหม่ พร้อมใส่จระบีใหม่นะครับ แต่ส่วนมากผู้ใช้รถที่เราใช้บ้านเราในปัจจุบันนะครับ ก็คือ ใช้จนเสียงดังแล้วนะครับ ถึงได้มาซ่อม แล้วก็ไม่มีการตรวจเช็คเลยนะครับ เพื่อนๆ อ่า อันนี้นะครับ จะปรับตั้งได้ทีละหนึ่งขีด หนึ่งขีดจะมีตัวเลขอยู่นะครับ จะเท่ากับ ขีดละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับผม จะมีเครื่องหมายบวกลบนะครับ สำหรับปรับตั้ง เพราะฉะนั้นแหลกเนี่ยฮะ ก็จะสามารถซ่อมบำรุงได้นะครับเพื่อนๆ แต่ส่วนมากผู้ใช้รถก็อาจจะไม่รู้นะครับ แต่คราวนี้ช่างบอยมีวิธีแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมีรถขึ้นแสนโล อ่า ก็วิ่งแสนโลเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ สามารถนำแหลกมาเช็คตรวจสอบ ซ่อม ปรับตั้งใหม่ใส่จระบีใหม่ได้นะครับเพื่อนๆ ก่อนที่มันจะมีเสียงดังนะครับ เราก็จะสามารถใช้แหลกได้ยาวนานนะครับเพื่อนๆ อย่าปล่อยให้แหลกมีเสียงดังนะครับ อายุงานก็จะสั้นลง รถบางยี่ห้อแหลกค่อนข้างแพงมากนะครับ ส่วนมากจะมีราคาหมื่นต้นๆทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างเอาผาดแอคติมาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับเพื่อนๆ จึงแนะนำให้เพื่อนๆที่ ขับรถมีแหลกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ สามารถนำมาตรวจเช็คตรวจสอบ ซ่อมบำรุงได้นะครับ เมื่อมีระยะ หนึ่งแสนโล หรือ แปดหมื่น โล หรือมีอาการผิดปกตินะครับ อย่าปล่อยไว้ให้มีเสียงดังนะครับเพื่อนๆ นำรถมาตรวจสอบเช็คได้ฟรีนะครับ ที่ร้านช่างบอยนะครับ หรือมีอาการเสียงดังก็นำมาเช็คฟรีได้เลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงล่างแหลก บูชยางต่างๆนะครับ จะได้สามารถตีราคารู้ราคาค่าซ่อมได้เลยนะครับ เพื่อนๆ เอ่ออันนี้ แหลกเอาผ่านนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ เพื่อนๆต้องเป็นแหลกแท้ ติดรถเท่านั้นนะครับ ที่จะซ่อมได้นะครับ ถ้าเป็นแหลกเทียบ ซ่อมไม่ได้นะครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม